มาต่อกันที่เรื่องของ Soft Power ที่เราบอกกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวการจัดอันดับเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์โดยเว็บไซต์ TasteAtlas ซึ่งเป็นเว็บไซต์ยอดนิยมเกี่ยวกับอาหารค่ะ ข่าวดีพบว่ามีเครื่องดื่มยอดนิยมของไทยอย่างชาเย็นหรือชาไทยติดโพลไปด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสามารถครองในอันดับที่ เจ็ด จากร้อยเครื่องดื่มทั่วโลกเลย ตอนนี้ก็เลยทำให้กระแสการดื่มชาเย็นในจังหวัดสงขลานั้นคึกคักขึ้นเป็นอย่างมากนะคะ ในขณะที่โฆษกรัฐบาลก็บอกว่าท่านนายกยินดีอย่างมากเลยที่ชาไทย ชาเย็นหรือชาสีส้ม ที่เราคุ้นเคยสามารถคว้าอันดับ เจ็ด ใน สิบ ของโลกมาครอง ในหมวดเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ โดยคุณอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียินดีค่ะที่ได้ทราบว่า TasteAtlas ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมบทความและข้อมูลอาหารยอดนิยมทั่วโลกได้จัด สิบ อันดับเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดยชาไทยเย็นนะหน้าตาแบบนี้ที่เราคุ้นเคยกันได้รับการจัดอันดับอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของโลกสะท้อนเอกลักษณ์และวัฒนธรรมอาหารของไทยที่โดดเด่นได้รับการยอมรับอย่างต่อเนื่องซึ่งเมื่อปี สองพันสิบแปด ค่ะชาเย็นไทยก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็นอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ใน ห้าสิบ เครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกจากเว็บไซต์ ซี เอ็น เอ็น Travel เช่นเดียวกัน ซึ่งท่านนายกก็เน้นย้ำนะคะถึงการส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์ ประเภทต่างๆ ซึ่งท่านมั่นใจว่าไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ซึ่งเอกลักษณ์ของอาหารไทยค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจนะคะรวมทั้งเป็นการตอกย้ำเป้าหมายของไทยในการขับเคลื่อนนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะ โดยผลการจัดอันดับครั้งนี้นะคะชาไทยเย็นได้รับคะแนนโหวต สี่จุดเจ็ด คะแนนจากคะแนนเต็ม ห้า คะแนนเลยนะคะถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ผสมผสานเข้ากันได้ดีระหว่างชาดำเข้มข้นนมข้นหวานนมข้นจืดน้ำตาลแล้วก็สมุนไพรเครื่องเทศต่างๆเสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งปัจจุบันนี้เราก็พบชาไทยเย็นได้ทั้งในสตรีทฟู้ดแล้วก็ร้านอาหารทั่วไปด้วยมาดูคนอื่นกันบ้างนะคะว่ามีเมนูไหนเนี่ยติดอันดับกันอีกการจัดอันดับเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ที่ได้รับคะแนนสูงสุด สิบ อันดับแรกค่ะก็คือ หนึ่ง ฮ่องกงสไตล์ milk tea จากฮ่องกงนะคะก็คือชาชาแบบฮ่องกงนั่นเองอันดับสอง Agua Fresca จากเม็กซิโกอันดับสาม Chai Masala จากอินเดียอันดับสี่ Maghrebi Mint Tea นะคะจากเมืองอัลคาริบและโมร็อกโกอันดับห้าคือ Horchata เม็กซิโกนะคะอันดับหก Salep จากตุรกีอันดับเจ็ดนี่ชาไทยเย็นจากไทยค่ะอันดับแปด El Submarino จากอาร์เจนตินานะคะอันดับเก้า Ristretto จากอิตาลีแล้วก็อันดับสิบ ดาร์จิลิงจากอินเดียอันนี้หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่นะคะ
ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศร้านชานางงามแอดสงขลากันบ้าง อยู่ที่ถนนนางงามบริเวณย่านเมืองเก่าสงขลานะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีประชาชนนักท่องเที่ยว มาซื้อเครื่องดื่มชากาแฟรวมไปถึงชาเย็นกันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่โดดเด่นเรื่องของรสชาติชาที่มีความหอมกลมกล่อมแบบดั้งเดิมค่ะ เหมาะกับคนรักสุขภาพด้วยนะคะ เนื่องจากทางร้านเนี่ยเขาจะไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ผงครีมเทียม เป็นอีกหนึ่งเหตุผลให้ลูกค้าติดอกติดใจชาเย็นร้านนี้นั่นเองค่ะ
ขณะที่นางสาวอัครรัตน์นวประภากุลหรือคุณแก้วเจ้าของร้านนะคะก็บอกกับทีมข่าวว่าตั้งแต่มีกระแสของชาเย็นติดอันดับ เจ็ด เครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกตอนนี้ยอดขายก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะตัวเองก็ภูมิใจนะคะที่ชาเย็นของไทยได้รับความนิยมระดับโลกซึ่งก็มีลูกค้าชาวมาเลเซียชาวจีนแล้วก็ชาวสิงคโปร์มาซื้อไปดื่มกันไปฟังเสียงคุณแก้วดูค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากครับที่เครื่องดื่มของไทยนะครับไประดับโลกแล้วต่อให้เป็นอันดับเจ็ดก็ตามนะครับก็ภูมิใจอยู่ดี จุดเด่นของชานางงามก็จะเป็นการคัดสรรชาที่มีคุณภาพนะครับมาปรุงให้ลูกค้าได้รับประทานกันโดยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพหมดเลยก็จะมีรสชาติ ตามใจลูกค้าเลยหวานน้อยหวานปานกลางนะครับหวานมากเพิ่มหวานไม่คิดตังค์เพิ่มด้วย ก็ขอให้ มาลองชิมกันนะครับใครที่ยังไม่เคยลองชาเย็นนะตอนนี้ก็เป็นกระแสอยู่ก็อยากให้มาลองชิมดูนะครับเผื่อจะติดใจแล้วก็จะได้เป็นลูกค้าประจำที่ร้านต่อไป
ส่วนประชาชนพนักงานออฟฟิศในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็บอกว่าชื่นชอบชาเย็นโดยเฉพาะชาดั้งเดิมสงขลาซึ่ง
พอตอนเช้ามาเนี่ยก็จะโทรสั่ง มันจะมี Delivery เดี๋ยวนี้ก็คือสั่ง
ต้องดื่มเกือบทุกวันเลยค่ะ
สั่งร้านนี้ประจำ <laughs> พอตอนเช้ามาเนี่ยก็จะโทรสั่งแบบมันจะมี Delivery เดี๋ยวนี้ก็คือสั่งผ่านเลยค่ะสั่งร้านนี้ประจำ <laughs> ชานางงามเพราะว่าแบบ มันช่วยให้เรากระชุ่มกระชวยในการทำงานมากแบบว่าเหมือนพอตื่นเช้ามาบางทีเราไม่มีพลังในการทำงานแบบอาจจะง่วงนอนอะไรเงี้ยแล้วพอได้กินชาเย็นอะร่างกายมันสดชื่นมากแล้วก็แบบมีแรงทำงานทั้งวันเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วงเบรกเรากดสั่งกันสักคนละแก้วดีไหมคะ
โอ้ เนาะชานางงามเนาะเออฟังแล้วรู้สึกว่าสดชื่นตามเสียง
ค่ะ อืม
คุณเมื่อกี้เลยเนาะ